คำสีซื้อรถใหม่เด้อ อย่ามันตีกูเว้ย
<laughs> เนี่ยมันยังไงอยู่เนาะ
เนี่ย
บ่ดีมเดี๋ยวไปอยากเอาบ่รถ ฮะก่อน
คำสีซื้อรถเด้อแม่
ออกไป
ซื้อรถแล้วนี่คำสีนี่แม่ใหญ่เอ้ย
ใหญ่ สีซื้อรถเด้อ
สุนีนะสุเป็นบ้าเลยนี่ วู
กูเลาะบอกเบ่ได้พวกในแคมป์คองเมื่อกี้นี่
้ แม่นบ่
เออเขาก็ดีใจนำเขาว่าดีใจเด้อ
กูอายคนเด้กูบ่หันไป
ใจนำโอ้
คันมันบ่ทวงบ่ทันเด้ซั่น
คำสี ถ้าคิดจะออกรถจะไปยากเพื่อนทำไม
เออ
เดี๋ยวเขาก็ด่ากูอีกแหละ
<laughs> ทีนี้ก็ บอกมีคนคอมเมนต์นะเออได้เว้ยนะขอทำบริยากเนาะ
เนี่ยหรอกใกล้แล้วกูก็สิเป็ดขายมาให้มึงนะสีข้ามึงจะยืมกูฮะ
อืม สวัสดีครับผมแบกือ กือ ผมแบก สวัสดีท่านผู้ชมเนาะนี่ก็เป็นมื้อที่สองของการพาคำสีมาเบิ่งรถ กินบ่ได้นอนบ่หลับเลยคำสีก็ได้ เมื่อคืนนี่ก็โทรลมข่อยมีอยู่ประมาณ เจ็ดแปดเทื่อลมเรื่องรถนี่นะ ข่อยก็เลยแนะนำว่าคันสิตัดสินใจเอาก็ต้องเอาปุบปับบ่ต้องคิดหยังหลาย สิไปเกอะเกอะกะกะคันว่าบ่เอาก็บ่เอาคันว่าเอาก็ตัดสินใจเอา นี่ก็กลับมาโชว์รูมใหม่ ให้เพิ่นไปลองขับรถนั่นนี่ ลองขับ มีอยู่ประมาณเจ็ดแปดเทื่อ จนไปเฮ็ดอันนั้นนะ ยังก็ ไปลืมกระแจอยู่ในรถเขา นี่ก็เลยปุ๊บมานี่ก่อนปุ๊บขึ้นมานั่งอยู่รถก่อนอืมย่านเขาปรับใหม่มันต้องได้ถูกแว่นเด้ บ่ถูกแว่นก็ต้องได้ยากนะลืมกระแจในรถอืมลองขับรถแล้วก็ลืมกระแจในรถ แล้วก็ <laughs> เซลเขาก็จะหนาจืดอยู่
ดีแต่ว่ามึงกระเจรถมึงบ่ลืมอยู่ในน้ำเนาะ
เออ
กูอยากรู้ ให้นางไหเลยนะ
โอ้ยลองขับรถก็ลืมกระแจในรถ คำซีก็ตัดสินใจยากอยู่ทุกคนเพิ่นก็บ่ถึงขั้นว่า รถนี้ที่จะมักปานใดเขาก็เลยแนะนำเพิ่นว่า คันสิซื้อรถทั้งที่นะต้องเอาคันที่เฮามัก แล้วมันสิเสียใจภายหลังในกรณีที่แบบเฮามีเงินต่อไปเมื่อหน้า แต่ยังมาเกิกโอ้ยรถตัวนี้ก็บ่มักขายซื้อคันใหม่ซื้อแล้วให้มันสุดเลยเดี๋ยวนะ คันบ่ทันมั่นใจก็ถ้าเอาบาดหน้า คือข่อยซื้อรถนี่นะนี่ข่อยก็มักรถซีวิคแฮง ทำอิฐมีรถแล้วรถคันหนึ่งรถสีขาวหั่นนะ อืม ข่อยเลยตัดสินใจว่า เอาอีกคันหนึ่งเอาคันที่มัก
เอ๊ะนี่
นี่ก็เลยมานั่งถาเพิ่นอยู่นี่เนาะเดี๋ยวสิถาถามเพิ่นก่อนว่า เพิ่นสิเอาบ่หรือบ่เอา เพราะว่ามันผ่อนนี่ก็ผ่อนมันมีผ่อนระยะสั้นกับระยะยาว
โซรูมโซรูม
ได้ยินข่าวว่าสิผ่อนมีเจ็ดปีกับสิบสองปี ข้อยเลยแนะนำเพิ่นว่าผ่อนสิบสองปีก็ผ่อนไปโลด เพราะว่าแต่ละเดือนเราก็เสียบ่หลายเดะ แต่ละเดือนเราก็เสียเดือนหนึ่งสามล้านปลายสามล้านปลายคันผ่อนระยะเจ็ดปีมันก็สิเสียเดือนหนึ่งห้าล้านอืมมันอาจจะ
งบก็มีให้
เงินบ่พอนั่นนี่ แต่ละเดือนมันจ่ายสูงหลายก็เลยผ่อนสิบสองปีมันเสียต่ำเสียต่ำระยะยาวก็สร้างมันในกรณีที่เราหาเงินได้เป็นก้อนบาทเดียวเราก็โปะดอกเบี้ยมันก็น้อยลงคือเก่า
บอกเขาเขาไป
ต้องถาเบิ่งเนาะว่ามันสิเอาบ่หรือบ่เอา
เอ้ย เดี๋ยวสิเราสู่ฟังเลย เดี๋ยวสิเราสู่ฟัง
ปบมาถาเพิ่นอยู่รถพี่ตอนนี้
โทรกลับ
ตอนนี้ก็ส่งคำสีอ่าถ่ายรูปเนาะทุกคนเนาะแสดงว่าเพิ่นได้อะไรนี่ เอ๊ะ
ยังอีก
บอกคำบอกแน่ว่าคำสีซื้อรถใหม่แล้ว
คำสีซื้อรถใหม่เด้อ อย่ามันตีกูเว้ย
<laughs> แน่มันอย่างไรอยู่เนาะ
เนี่ย
บ่ดีมเดี๋ยวอยากเอาบ่รถ ฮะ
โอ้ยข่อยยังดนอยู่ดอกซื่อๆเลย
อยากเอาอยู่เนาะ
ยังเอาโอ้ยเอาแน่นอนนะ ปีหน้าปีฮื้อพุ่นเนี่ยสองสามปี
นี่ก็ข่อยก็อยากได้คือกัน อยากได้กระบะเนาะท่านผู้ชมเนาะแต่ว่านี่แหละ ใครแน่ว่าเฮือนแล้วเนี่ยคือวิทย์เดือนตัวนี้ต่อไปเนี่ยเฮือนกับพันแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดอกยังสิปัวสิแปลงนั่นแปลงนี่แต่ว่าวิทย์เดือนตัวนี้ต่อไปนี่นะ สิตั้งใจโฮมอย่างเดียว ได้ไปคอนเสิร์ตอยู่อเมริกามาได้เงินแน่จักก้อนหนึ่งเลยกะ เงินเดือนตัวเองแน่ก็ไปโมะใส่กัน คันบ่พอก็น่าจะดาวผ่อนเอานี่แหละ ได้กระบะมันก็สบายทุกคนไปนั่นไปนี่คือรถข่อยแล้วทางหน้านี่ก็หมุนโอ้ยยุเบิดแหละ เดี๋ยวสิให้คำซีไปเลี้ยงกันเนาะมื้อนี้เพิ่นสิเลี้ยงหยังดีวะ กินหยังวะ ฮะ
เนี่ยเอาแบบ
กินหยังดี สิออกรถเด้เด้
เซลมอกเซลมอนอีช่างปุ่นเนี้ย
เมื่อวานนี่พาเลาะกับเบิดน้ำมัน สามสี่ แสน พาเลาะก็ได้ โทรดึกๆมาโทรปลุกกูอีก
โอ้
แต่เช้าก็โทรปลุกกูแต่เช้าปฏิปฏิ
ออกมาแล้วบ่ออกมาแล้วบ่วะ
มาทีเพิ่นน่ะเด้ฝ้าวไปเอารถเอาล่างติว่า ตื่นเต้นแห้งขนาดเนาะ
โอ้
นี่แหละก็เลยบอกเพิ่นว่าคันสิตัดสินใจเอาก็เอาปุบปับโลด นี่บ่ทันแล้วซ้ำนี่ แล้วแล้วบ่
พอดีเลยนะ
ใช้คือบ่มีอีสัง
โอ้เป็นผูบหน่อยๆเองเหรอ
มาแล้วเจ้าของรถคันใหม่โกเก๋
โอ
โอ้
้
ไปเปิดคลิปบ่ดิ
รถใหม่เด้ออะไรเนาะบัดนี้เนาะ
บ่ เปิดแต่ด้นแหละ
เหรอ
ไปเลี้ยงเนี่ยที่บัดนี้
เรียกยัง
โว้รถใหม่
รถยังบ่ทันได้จะมาซื้อรถสั่ง
ก็เรียกเอามันเลยเอาเฮงเลย
ก็เลี้ยงก่อนเอามาแหละ
บ่บ่บ่ได้บ่ได้เว้ย
รถควันรถรถล่างมาเลยเอา
โอ้
ได้รถได้ล่างมาจังว่ากันบ้าบ่
เลี้ยงเขา
เรียกเขาซื้อบ่ได้บ่
เลี้ยงเขายังเขากล้องนะ
เขายังก็ได้แหละว่าแต่มันแซ่บ
เออ ยังก็เรียกแล้วว่าจะจะเรียก
โอ้ตายแล้ว
กินยังดีวะกินยังบ่ดีวะนี่บ่องแฮมอันนี้บ่
เออคือโรงแรมตัวนี้นะ
สิสิไปกินอยู่ภัตตาคารมาเลย
หรือว่ากินสเต็กสเต็กกับไวน์นะตัวจานละ
เออ
เจ็ดแสนห้า
ล่างรถใหม่เนาะสิเป็นหยัง
ล่างจะได้รถมาทันซื้อช่าง
รถเมื่อกี้มันยังล่างสกายแลตมัน
จักแล้วกูไม่ได้กินเลยจะล่างตัวใด
โอ้ยบ่เห็นว่าปิ่นหมูอยู่แบบ Bigyai มื้อนี้
โอ้ไปจักนำเด้อ
เออหมูกูซื้อ
ไปจักนำดอกกันนะเขาไปจักหรอก เฮ้ยห่านเขาใครอันนี้บ่
ใครอย่างอีกเลย
กาว ดมกาวกันเว้ย
สิไปฝากเลยบ่นี่
ฝากบ่มันเนื้อคำเลย
มันค่ำแล้วมันก็ไปมื้ออื่นคือเก่ารถมันบ่ออกแล้วนะมื้อนี้นะมันออกตอนเพล มึงฝากมื้อนี้มันก็เป็นมื้ออื่นออกคือเก่า ก็มื้ออื่นจะไปฝากเลย
เออสีกาวไปเลยกระเทศออกมาเลย
ผู้มีไทยหมู่พาไปมันบ่เลี้ยงเขา
เจอเขากระดาษกูแล้ว
บอกแล้วก่อน
ครับสีซื้อรถเด้อแม่
ออกไป
ซื้อรถแล้วนี่คำสีนี่แม่ใหญ่เอ้ย
ใหญ่ สีซื้อรถเด้อ
สุนีนะสุเป็นบ้าเลยดิ วู
กูเลาะบอกเบ่ได้พวกในแคมป์คลองมากินนี่
้ แม่นบ่
เออเขาก็ดีใจนำเขาว่าดีใจเด้อ
กูอายคนเด้กูบ่หันไปจอดรถแล้วกูลงมากูใช้แฟนกูมาหับไป
ดีใจนำดีใจนำ โอ้
นี่หัน
หาหยัง
อย่าสื่อกาวตัวติดหูนะ
ซื้อแว่นก็เลยบอกให้มัน มือไปเอารถเดี๋ยวมันจันทร์ดิ
เออ
คักได้แว่นอยู่นี่
ซื้อแว่นเท่ๆซะก่อน
หมื่นปลายเนี่ย
โอ้ นี่แว่นนี้บักดีมก็มี
แว่นหยัง
เอาแว่นเขาเสื่อมเล็กอันนี้ เออนี่ยืมไปเลยเด้อยืมน้ำอองเจ้าเนี่ยแมลงเด้อ
เรากินข้าวกันนะทุกคนนะตอนนี้ ก้าวเดี๋ยวพอดีดิ ห่านเฟ้อถวยหาพันดิ
ก๋วยเตี๋ยวเรือก็ได้อ๋อไปไปไป
เออจะกินได้แพงนะกินน้ำดานสี่ห้าพันกีบแล้วพอได้
เออก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยเอา
เมื่อกี้มึงก็เบิ่งตีมึงไปเอามันออกมาเนี่ยมันขาดรายได้แต่ปกติมันไปส่งโต๊ะส่งเต็นส่ง งัวส่งควายมันได้นี่
เออ
มันสละเวลามาได้นี่
กูเสียสละมาแสดงความ
บางทีมัน
อ่า
ยินดีนำ
อยู่นี่บ่มีบ่ไอ้สิ
มึงเลี้ยงเขากูซำนี้บ่ได้ว่าสิ
มีอยู่นี่นี่
มีบ่นี่
อันนี้มันห่านยังวะนี่
อีหมาอันนี้บ่
เอามันคือเปลี่ยนเป็นอันนี้ใหม่เลย
คนอาหารติก๋วยเตี๋ยว
มันมันเช่าขายแต่ว่า
มันคือเศร้าเด้เนาะ
เบิดเลยวะกินยังดีวะ กินยังดี
นะกูไปหานั่งกินอันนี้นะ
กินยัง ลูกชิ้นวะ
บ่ลูกชิ้นมากิน
อีหยัง
ของผู้สาวหลายเลยจ้ะ
กูอิ่มข้าว นี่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  นี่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 หั่นข้าวเปียกนี่
อีหยังอันนี้ โอ้กินข้าวเปียก
อ้าวเว้ย
โอ้ข้าวเปียกถ้วยหนึ่งสามสี่สิบพันไปเด้ออย่า
กินมีอยู่กับถุงมืออยู่เบื่อเลย
นี่
ลูกชิ้นกับลูกชิ้นนะไปบางทีมันถ่ายคลิปอยู่นะ
มีชั้นแข็งอยู่นะนี่
โอ้มีรถแล้วเว้าสันแขตะกี้เว้าข่อยเว้าเจ้า
เออ กูสิกล้าโทรหาอยู่ว่าถือรถมาบัดนี้
ซูนีไหมไป โอ้เลยรถกันจะไรมูนีนี่
โอ้กัน <laughs> เออ ได้รถกันไล่หมู่นี่โอ้
โอ้
โทรหาคือสิบอกกูบ่จักบัก
เอาพ่อแม่มึงตี้คำสีลงมานี่แบบให้ละมาให้พ่อแม่นั่งก่อนเด้ทำอีแบบกูเด้กูบ่มีพ่อแม่เนาะกูเอาป้ากูนั่งแล้วเขาว่ามือขี่รถทำอิฐนี่ก็ขี่รถไปเบื้องเหนือ ให้พ่อแม่บีบแก้รถนั่นนี่
เนื้อแล้วกูยังสิเมื่อบานอยู่
เอาบักซีคือจะมาเฮงเลยเว้ย
เออมึงก็เอามาบ้านเลย
บักซีมันเฮงเลยซื้อรถคันนี้เมืองที่หันสิมาเดี่ยงเขาฮอดปิดเบิด
เอาห่านปิดเบิดบัดนี้โอ้ยตายห่า
เฮงบ่อยนี่ไปทางนี้นะนี่
มึงเฮงเลยซี
เด้เครื่องไอ้ไมโก้ฝากมาให้เนาะเอาได้เด้อไอ้ไมโก้เด้อขอบใจหลายๆเด้อไอ้เด้อเดี๋ยวเราจะไปเปิดเบิ่งเนาะให้เมียเปิดว่ามีหยังมีแต่เครื่องเมียนะเพิ่นฝากมาให้กะกระเป๋ากระเป๋า แล้วว่าคันจะเอากระเป๋าที่เอื้อยฝากไปให้ฮะ ไปขายหันได้หลายได้หันแล้ววะ มีอยู่ประมาณระดับ สองพัน สามพันผู้ประจักษ์กระเป๋าเพิ่นฝากมาให้ก็ได้ เอ้าห่านเขาคือบ่มีวะ ห่านได้ดีมที่มึงคิดว่าแบบอาหารแบบสมกับรถใหม่นะ
โอ้
สีสุกสีสุก
โหชาวนาสิสุกูหนาวนะเฮ้ย
กินอยู่นอกเว้ย
บ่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 คัก
บ่ไปสีซุกก็ได้กูจะเอารถไปถิ่มปะล่างอยู่นั่นเลย
นี่นะเขาว่ามีอันนี้บ่หันยังว่า ตัวหน้าหอรักเมืองหน้าห้านขายเครื่องอันนี้สิซื้ออันนี้
กาว
อืม
มันบ่อึดนะกาวนะห้านขายเครื่องย่อยแต่อึดหยัง
น้ำลายแจ้วเลย
ข้าวปุ้นติดกันยังได้นะอันนะฮะ
ข้าวเหนียวติดเถอะ
เออซื้อเลย
โอ้
รถใหม่เนาะ
ใช้กาวกระสร้างหั่นแหละ
รถใหม่ซื้อให้กูเอากระปุกติดมึงก็โอ้
โอ้ โอ้ รอหาอาหารเขากูกำลังได้ผ่านมาในทางหอหลักเมืองนี่เนาะ ไปสีสีสีซุกนะทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็มาล้างรถเนาะ ห้านล้างรถที่รู้ที่สุดแนะนำคำสีเด้อซื้อรถใหม่ต้องมาล้างห้านนี่ เพราะว่าห้านอื่นล้างหาหาหกสิบพัน
โอ้
ห้างนี้ห้านนี้ล้างนี่แปดสิบ มันจะสมกับรถใหม่เขาเด้
รถใหม่ให้กูสิประหยัดเลย
เอาราคาสูงเนาะมันก็แบบว่าล้างเข้าล้างก็สะอาดทุกกันเด้
เออ แม่นหั่นแหละ
มีแต่ว่าคันบ่มีเงินค่างวดนี่ขอให้ได้ยืมไม่ได้เด้อตัวสองคนเด้อ
โอ้
คันมันบ่ทวงบ่ทันได้จัง
คำสี ถ้าคิดจะออกรถจะไปยากเพื่อนทำไม
เออ
เดี๋ยวเขาก็ด่ากูแหละ
<laughs> ทีนี้ก็ บอกมีคนคอมเมนต์นะเออได้เว้ยนะข่อยทำบ่ได้ยากเนาะ
บ่ยากหรอกใกล้แล้วกูก็สิไปขายมาให้มึงนะสีคันมึงสิยืมกูฮะ
อืม โอ้ราศีจับเลยว่ะคนที่มีรถใหญ่
คิดจะออกรถแต่ ยัง วุ่นวายเพื่อน
ก็หยอกกันซื่อๆเนาะทุกคนเนาะสิไปซีเรียสจริงจังหลาย บางคนก็ว่ามีเงินซื้อข้าวหรือยังที่จะออกรถ สำเข่าซื่อๆนะซื้อไปกระสอบเป็นอ่าเป็นตั้นกันยังได้นะสิออกรถเนาะมันก็ต้องมีแหละ
นั่งอยู่นอกหนาวนะ
สมาลมครับวะ
อยู่ไหนมั้ง
ในเย็นได้แห้งได้
ก้อน
นั่งอยู่ไส
นั่งเต็ม
อยู่ในมันเย็นเลยนั่งอยู่ในบ่หรืออยู่นอก เย็นบ่
เอาบันได
เออเขาเปิดแอร์อุ่น
กำหนาว
โอ้ย เกือบงับหัวกูเนาะ
ทันบ่วันจันทร์มา
ตอนนี้ก็มานั่งมาเลยเนาะ
วันจันทร์มันทันบ่เลย
ทางนี้ก็ล่มเลือกสีอยู่เนาะกับแม่
มันค้านได้บ่ได้บ่
คำสีให้อยากได้สีดำแม่อยากได้สีขาวเถียงกันอยู่แฟนพอยากได้สีสิวบัดนี้ ก็เลยแนะนำว่าเอาสามคันเลยซะคันสิยากกัน
แม่นบ่
บ่เฮ็ดเป็นสามสีเหตุการณ์เลยนี่ เหตุเป็นการสามสี
เออ ได้เลย
มันไปฝากเอกสารเมื่อตีน
สีข้างหน้าข้างหน้านี่ก็
เออ
มันมีวันยังบ่มัน
มันวัน วันทันวันจันทร์น่ะจะว่าทันดอกจะเป็นวันคานวันยังไปพุ่นเลย
ยังหา confirm อยู่ตีแมันบ่
วันคานเขาก็มาออกรถได้วันคานนี่
แข็ง
วันบ่ดีเออ วันคานก็บ่ดีอีก
ฮะ เออ เด้อมื้อนี้วันศุกร์ตินี่
มันวันศุกร์
แม่นบ่วันศุกร์บ่มื้อนี้
เสาร์อาทิตย์เขาก็พักเวียดเขาแม่นสิแล่นเอกสารให้มึง
บ่ เอ้ยโอ้แม่นละมื้อฝ่ามือฟังเขามากูกูจะให้เอกสารลงมาฮอดก่อนวันจันทร์นั่นนะ
มึงต้องเอาเอกสารไปยื่นเลยแล้วก็ออกเลย เอกสารไปยื่นตอนเช้าวันจันทร์นะ
เออตอนนี้เรากินข้าวก่อน กินข้าวก่อนกินข้าวก่อนตอนนี้เราจะเมา
อ๋อ ล้างรถใหม่เนาะ
มียังแพงๆกว่านี้บ่ <laughs> สั่งมาอีกเพราะว่า
เราซื้อรถใหม่
โมเขาสิเลี้ยงนะโมเขาสิเลี้ยงมันจัดเต็มที่
บอกแล้วนะที่ว่าซื้อรถใหม่เลย
ซื้อรถใหม่
เซเลตยังก็เซเลโต้เนาะ
รถอันนั้น
เซเลโต้ป้ายเหลือง
สกายแล้ว
ไปไปบอกไอ้ช่วยบอกเขาเลยมึงซื้อรถใหม่เลี้ยงเบิดห้าน เนาะ
นี่นะนั่งนะ
เอา เอาหมอนี่เห็ด
มีเงินซื้อข้าวกินแล้วเหรอ
ชื่อบอกเขาว่าอาเมื่อนี่ขอเลี้ยงเบิดห้านเด้อเพราะว่าซื้อรถใหม่ ขอตัวกินข้าวกันเนาะทุกคนเนาะ ยังรถเบาดีมอีกยังพันกินซ้ำเห็ดสีแล้วเนี่ยก็สิไปเลี้ยงล้างรถเบาดีมต่ออีก
ล่ะต่อ
อิ่มมื้อหนึ่งเนาะมื้อนี้ก็ได้ ขนาดจ้องรถซื่อๆได้นี่ บัดมื้อเขาจังมากินใหม่เนาะมื้อมันออกรถ
มือเขา confirm ดิ
มื้อใดวะ มื้อส่งเอกสารก็มาเรียกอีกเนี่ยเด้อ
เอกสารบ่
เขาจะ
อือ แล้วก็มื้อออกรถก็มาอีกขางัวก็ได้นะ ขางัวขาก็ได้
งัวมีแล้วงัวมีแล้วยวนมึง
งัวใส่
งัวยวนมึงเด้
โอ้งัวนะเป็นงัวที่แบบผู้หักผู้หวงแห้งนี่ฮะ
บ่นะงัวตัว
จะไปขึ้นจังซั่น
อยู่ในตู้เย็นฮะ
ฮะ
งัวตัวมึงซื้อเด้ในตู้เย็นยังอยู่ได้
พวกนั้นไปกินกันน่ะจะเบิดเอาผึ่งวะนี่ โอ้แม่นลงผึ่งเยือนกูกูลืมไป รถแบบเบาผึ่งเนาะตัวนี้ โอ้คนที่มีรถนี่มันยางแบบโก้เก้เลยว่ะ เดี๋ยวเราสิไปเอารถล่างเนาะทุกคนเนาะแล้วก็สิเมื่อเฮือนก่อนไปส่งบ่าวดีมบ่าวคำศรีฟันมึงสิมาหับอยู่นี่บ่
บ่
ฮะ
บ่บ่
ไปหับอยู่โชว์รูมบ่ แต่งตัวโก้เก้ได้มื้อน่ะไปเอารถนะ ใส่หวกใส่แว่นใส่เกิบดีๆตลอดมันถ่ายรูปเด้ ถ่ายรูปมันพอได้โพสต์ได้ว่านี่เด้อความสำเร็จนั่นนี่
มึงแต่งตัวไหนมือไปเอารถนะ
กูกูก็ใส่ธรรมดาจ้ะ
รอเลยอะ
กูใส่เสื้อกาแมวกูนี่
มือมึงไปเอารถมึงแต่งตัวไหน
สกแลตมึงเหรอ
กูจะแบบกู ส่งค่าเครื่องกูเกือบอีแตะเลยนะ
มายืมได้สุดมันเด้อ กูจะเอากูจะมาลงห้องเลยสุดนะ
จื้อไว้เด้อเด้มาล่างห้างนี่ได้ เพราะว่าเขาเหมาะสำหรับ รถหรูแบบเด็กเฮาหั่นนะ แล้วเดี๋ยวเนาะ ล่างตลอดเนาะทุกคนเดือนหนึ่งเอ้ยอาทิตย์หนึ่งสองเทื่อสามเทื่อคือ แล้วบ่ อู้สีดำกูเอาสีดำครับเห็นว่าเท่ได้แน่เลยรถกูเหมือนมันเหลือบ มันเท่ดี แต่มันมีห้อยอย่างนี้แหละ
หัวอย่ามาหนู
มันแบบว่า
เอาสีดำไหม
ออกส้มคึมๆอ่ะนะแบบผู้ใส่จะเท่ไปหันนะ
อืม สีขาวมันคือตะเมาะตะแมะ
ฮะคุณมาบอกกันอยู่เลย
หยอคำสีเอารถสีอะไรอยู่เนาะ หยอคำสีเอารถสีดำอยู่แม่เพิ่นบอกเอาสีขาวแต่คำสีอยากได้สีดำแฟนเพิ่นอยากได้สีแดง
เป็นสามสีด้วย เอาของห่านได้ออกมาเอาไปเขาห่านเฮ็ดสีโดด มอนกูไปเฮ็ดสกายแดบเนี่ยกูสิบ้า
เออเนาะ
แนะนำให้
ได้เห็นบ่เบรกมือมันอยู่นี่รถกู มันก็เห็นสามสีเลย
ขากระพุ่นด้วยเด้อ
โว้สันนี่ก็ว่าเอาคืน มึงติ โอ้ กูไล่ค่าลุยเหียนค่าน้ำมันกูพาไปพามาเด้อจ้ะ
คิดว่าสิปินมาเนาะ
โอ้
โอ้สำนีกระท่วง
อะไร มันเปิดมาบานจะถามหาเพลงใหม่มันคืออยากโซ่เลยอยู่ปะ มันก็เปิดเองวะ
เอาเสียงลงสิ
โอ้ยยังไม่อยากสปอยเพลงใหม่โอ้ยเขาก็หู้แล้วว่ามันม่วนจังสิโอ้ยตายแล้ว
เพลงยังก็มีคางแดงนำ
เออเพลงใหม่นี่แหละว่าสิอ่าให้เบาผึ่งกับอาริตาเป็นนางเอก เอ็ม วี
อ๋อ
เพลงใหม่นี่
ลง
ฮะ
บ่ติดลิขสิทธิ์บ่แบบมึงลงลิขสิทธิ์
บ่ติดดอกสิบห้าวินะ
อ๋อสำนี้
เอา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 
กูเลยว่าผู้ชายอีนายหา
บ๊ายบายนะทุกคนเนาะเจอกันคลิปหน้าพุ่นแหละเพราะว่าสิไปส่งคำสี แฟนเพิ่นสิมาฉลองรถใหม่อยู่ห้องนำกันแล้วก็สิไปส่งบ่าวดีมสิไปคุมสี